สวัสดี เราชื่อเยาวดา และนี่คือแก๊งสาวสวยในบ้านเรา มาดูกันซิว่าพวกเรามีวิธีการรักโลกกันอย่างไร เริ่มจากตัวหนู สายนักประดิษฐ์ตัวยง สร้างสรรค์ทุกอย่างที่เป็นงานรีไซเคิล เฮียวใจสุดๆ นี่เจ้หนู คุณหญิงเยาวรัตน์ คนนี้รักเรียนสุดๆ สายไอทีตัวแม่ เอกสารการเรียน อยู่ในนี้ทั้งหมดจ้า ลดการใช้กระดาษได้เป็นกอง คุณนายเยาวเลศสายช้อปปิ้งอย่างแม่หนู ไปเดินตลาดพร้อมกับตะกร้าคู่ใจ โนถุงพลาสติกทุกรูปแบบ คือดี และคนสุดท้าย คุณยายเยาวภา ปลูกทุกอย่างที่เป็นต้นไม้ เป็นการเพิ่มแหล่งโอโซนให้กับโลก สดชื่นทุกครั้งที่ได้เข้าสวนคุณยาย แม้ครอบครัวพวกเราต่างคนต่างเจเนอเรชันแต่การดูแลโลกไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แล้วจะส่งผลที่ยั่งยืนในอนาคต คุณล่ะ มีวิธีการรักโลกอย่างไร